สวัสดีครับอาจารย์วันชัยครับ
สวัสดีครับคุณวาสนพงศ์แล้วก็ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพครับ
อาจารย์เสียงดีมากเลยครับสุขภาพเรียบร้อยดีนะครับอาจารย์ครับ
ปกติดีทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ
เห็นไหม
ก็สุขสบายดีไม่มีอะไรคุณวาดเช่นเดียวกันระลึกถึงเสมอครับ
ขอบคุณระลึกถึงอาจารย์เช่นกันครับเราจะอยู่ด้วยกันถึง150ขวบนะอาจารย์เนาะ <laughs> อาจารย์ถามก่อนคือแน่นอนว่าหลังๆมาเนี่ยคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจารย์เนี่ยแหมวิพากษ์วิจารณ์การเมืองเนี่ยค่อนข้างจะเข้าข้างคุณพี่ทักษิณทั้งที่แต่ก่อนอยู่คนละข้างอาจารย์อยากพูดเรื่องนี้อีกไหมหรือไม่อยากพูดแล้วผมก็อธิบายไปเยอะแล้วล่ะอาจารย์ยังอยากพูดอยู่ไหม
ความจริงผมก็จะพูดอีกก็ได้ความจริงไม่มีอะไรอ่ะนะคนเราวันเวลา
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
สถานการณ์ความรู้สึกความเข้าใจ มันเปลี่ยนไปได้
อืมอืม
ความจริงผมเนี่ยเปลี่ยนตอนที่โหวต ให้กับคุณพิธาคุณเศรษฐา
จำได้ในสภาตอนนั้นอืม
ผมเป็นคนประกาศชัดว่าใครรวมเสียงข้างมากเราก็ให้
อืมอืม
แล้วพอใจผมเนี่ยผมอยากให้บ้านเมืองมันปลองดองสมานฉันท์ไงคุณว่า
เข้าใจเข้าใจอาจารย์พูดหลายครั้งอืม
พอ เรารู้สึกว่าพรรคการเมืองต่างๆมันเพราะเรารู้ว่าบ้านเมืองที่มันแตกแยกมาในอดีตเป็น 10-20 ปีเนี่ย
ครับ
มันมาจากพรรคการเมืองนักการเมือง
อืมอืมอืม
พอพรรคการเมืองนักการเมืองมันแตกแยกทะเลาะเบาะแว้งมันก็นำไปให้ประชาชนที่นิยมพรรคการเมืองนักการเมืองแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่ายนั้นทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งแล้วเราก็อึดอัดว่าทำรายการมาด้วยกันผมก็อึดอัด
อืม ใช่ ครับ
เราก็เกลียดคนนั้นเกลียดคนนี้โมโหคนนั้นรักคนนี้โอ้ยมันเมื่อไหร่มันจะเป็นมันจะตายวะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วจิตใจเราบ้านเราครอบครัวเราสังคมเราก็แตกแยกเรารู้สึกอึดอัด
เข้าใจเข้าใจ
แต่พอผมเห็นพรรคการเมืองนักการเมืองไม่ว่าจะคนทำการปฏิวัติมารวมกันกับคุณทักษิณ พรรคเพื่อไทยเห็นคนที่ขับไล่กปปส.เป็นมวลมหาประชาชนมารวมกันพรรคประชาธิปัตย์พรรคพลังมันรวมกันเฮ้ย
เขาเคลื่อนไปแล้วใช่อาจารย์ใช่ไหมอืม
เราก็ว่า บ้านเมืองมันน่าจะเป็นปฐมบทของการ ปรองดองสมานฉันท์ผมก็หลุดเลยนะ
เข้าใจ
ตั้งแต่นั้นความรักความเกลียดความ ไม่สบายอกสบายใจมันเหมือนเราหลุดอ่ะ
อือฮึอือฮึอืมอืมอืม
นะ จากนั้นมาผมก็ไม่ได้มีความรักความเกลียดอะไรกับใคร เห็นคนออกมาชุมนุมประท้วงขับไล่ด่ากันปากเปียกปากแฉะหูตาหนาเตอะอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจได้
โอ้โหท่านมหาอย่าลืมนะว่าอาจารย์เนี่ยเป็นปริญญาสี่ใช่ไหมอาจารย์
เห็นคน ใช่ไปเรียนทำสี่ประโยค
ที่เห็นนะดวงตาเห็นธรรมทำเล่นอาจารย์คือที่ว่าถามต่อเพราะว่าอาจารย์อธิบายข้อนี้มาหลายครั้งและอาจารย์ยืนอยู่จุดนี้จริงๆเอาล่ะไม่เป็นไรว่าจะเคยเอาคลิปของอาจารย์ที่ขัดแย้งกับคุณสนธิเนี่ยมาตัดออกอาจารย์คนเข้าไปฟังเป็นเกือบล้านนะอาจารย์
นะ เลยจริงเหรอ
โอ้โอ้โหผมยังงงเลยว่าทำคลิปง่ายๆแต่เอาเสียงนะอาจารย์ไม่มีหน้าด้วยนะแล้วก็ engagement เป็นพันน่ะว่าก็ตายตายดีๆนะว่าเรากล้าทำเพราะว่ารู้จักอาจารย์วันชัยและรู้จักคุณสนธิกล่าวแต่ไม่ได้เจอท่านนานแล้ว
เลย
ก็เลยเอาความคิดเห็นแย้งกันตอนนั้นนะมาทำ
ผมก็โดนฟาดมาโดยคุณสนธิ
โดนสิทัวร์ลง
ไม่รู้นึกสนุกยังไงฟาดผม
เข้าใจได้ไม่เป็นไรคือถ้าก็เป็นนักวิพากษ์วิจารณ์ถ้าเป็นผู้ใหญ่
นะ แล้วก็อยู่ๆก็มาบอกว่าในทำนองว่าผมเป็นหมารับจ้างตัวใหม่เฮ้ยแล้วก็บอกจะอะไรจัดชุดใหญ่ไฟไหม้บ้านก็ดูเฮ้ยหาไฟที่ไหนว่าจะไหม้บ้านเราก็ดู
อาจารย์ฟาดกลับแต่ก็ปลองดอง แต่อย่างว่าคือผมก็เข้าใจว่าคุณสนธิเนี่ยท่านวิจารณ์ไปหลายๆคนและสุดท้ายก็สงบไปเรื่องนี้ก็จบไปก็ไม่เข้าใจว่าไม่ส่วนตัวนะอาจารย์นะเพราะว่าก็ผ่านไปเนาะผ่านไปทีนี้ที่เรียนเชิญอาจารย์วันนี้เพราะว่า
นะ
คือเมื่อวานนี้มันมีเหมือนกับจะดราม่าแหละอาจารย์เพราะว่าได้ยินคือคุณอิงเป็นคนเริ่มเมื่อกี้เปิดเสียงไปหน่อยหนึ่งว่าคุณพ่อเนี่ยจะไปคุมขุดท่อผมก็โอ๊ยตกใจเพราะว่าคือถึงจะไม่ชังไม่รักอะไรก็ตามนะอาจารย์แต่การที่อดีตนายกจะต้องไปทำงานขุดท่อถึงจะเป็นคนคุมเนี่ยเฮ้ยมันเหมาะเหรอเราก็ควรจะดูแลเหมือนกับการที่ให้เกียรติตัวเราเองให้เกียรติความเป็นนายกอาจารย์ไม่ได้มองตัวคุณทักษิณเป็นตัวคุณทักษิณแต่มองคือตำแหน่งอดีตนายกไม่ควรจะได้รับการดูแลที่แย่เราก็กลัวว่าโดนซับโบทาจไหมกลั่นแกล้งไหมปรากฏหลังจากนั้นก็เลยเช็คเฮ้ยเจ้าตัวเป็นคนอยากจะไปเองนั่นข้อหนึ่งข้อสองคือมันมีความรู้ขึ้นมาว่าเอ๊ะคนจะออกไปขุดท่อได้หมายถึงคนขุดเลยเนี่ยต้องเป็นนักโทษชั้นดีมากและคุณทักษิณที่จะได้คุมเนี่ยคือต้องได้รับการไว้วางใจเลยอยากจะขอความรู้จากอาจารย์ในขั้นตอนเหล่านี้ครับอาจารย์ครับ
บอกตรงๆว่าขั้นตอนที่จะออกหรือไม่ออกเนี่ย แล้วก็ระเบียบของราชทัณฑ์เนี่ยผมไม่รู้นะ
อ่าฮะอ่าฮะ
และก็ไม่รู้ว่าคุณวาดจะถามเรื่องนี้ก็เลยไม่ค่อยได้เตรียมมานะ
เข้าใจเอาความรู้เบื้องต้นอาจารย์
เอาละแต่ผลอย่างนี้ ผมว่าคุณทักษิณเนี่ย ชีวิตเขาเนี่ยน่าจะสูงสุด
อืม
ชนิดที่ว่า หนึ่งรวยก็ถือว่ารวยในระดับต้นๆของประเทศไทย
ฮ่าฮ่า
เป็นผู้ทรงอิทธิพลมีอำนาจทางการเมืองก็ต้องถือว่าสูงที่สุดในบรรดานักการเมืองที่มาจากระบอบการเลือกตั้ง
ครับ
แล้วจะพูดถึง แฟนคลับเขาก็ยังมียืนหยัดอย่างมั่นคงแม้จะ10-20 ปี
อือฮึอือฮึ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปีเขายังเป็นผู้ทรงอิทธิพลมันเหมือนพลุอะ
อืม ฮะ
ที่มันวิ่งไปสูง แล้วเวลามันลงเนี่ยมันก็ลงต่ำแบบตึ้ม
อืม ดับไป <laughs> แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ดับนะอาจารย์อยู่ในเรือนจำอยู่อืม
อันนะเพราะฉะนั้นผมจึงมีความรู้สึกเลยนะ คนเราเนี่ย บางทีมันต้องมาถึงจุดตรงนี้บ้าง
อืม
ผมว่าคนบางคนในชีวิตไม่เคยหิวข้าวนี่ก็จะไม่รู้หรอกว่า
หิวเป็นยังไง
หิวข้าวเป็นอย่างไร
โอ้ยอาจารย์ธรรมะอืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเหมือนกันเนี่ย
ใช่ใช่สิ
คนไม่เคยเจอทุกข์ก็จะไม่รู้จักทุกข์
อือฮึอืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นคุณทักษิณผมว่าเขาผ่านสุขผ่านทุกข์ผ่านที่จะประสบความสำเร็จเขาผ่านมาหลายรูปแบบ
อือฮึ
แต่ผ่านการติดคุกเนี่ย
ไม่เคยไม่เคยอาจารย์ไม่เคยเจ้าตัวถึง
ผมว่าเขาไม่เคย เพราะฉะนั้นคุณวาดก็ไม่เคยผมก็ไม่เคย
ไม่ยอมไป ไม่เคยอาจารย์ไม่เคยจริงๆโอ้ถึงจะเฉียว
ใช่ เพราะฉะนั้นผมว่าชีวิตเขาถ้ามีโอกาสได้ไปสัมผัสในฐานะเป็นนักการเมือง
<laughs> ฮะ
ผ่านการติดคุกนี่ผมถือว่าคนระดับนี้เป็นความยิ่งใหญ่
อืมอืม
ที่สูงสุดของชีวิตของมนุษย์อีกด้านหนึ่ง
ทำเล่นอืมอืม
เพราะบางครั้งเนี่ยคนที่เคยเป็นกษัตริย์เนี่ยคุณจะดูอ่ะเขายังปลอมตัวเป็นสามัญชน
เอาลงไปเยี่ยมประชาชนใช่ไหมหรือว่าลงไปลำบากอืม
คนบางคนรวยสุดยังปลอมเป็นคนใช้
เข้าใจเข้าใจ
ปลอมตัวไปเป็นรปภ.
อ่า
เนี่ยผมว่าไอ้นั่นมันเป็นของปลอมรู้อยู่แต่นี่มันของจริงอะว่า
ฮะอืมอืม
เพราะฉะนั้นผมว่ามันก็จะทำให้เกิดอนุสติในบางเรื่องบางสิ่ง
ครับ
ชีวิตเราที่อยู่กับคนอื่นเยอะแยะเนี่ยว่า
อืมอืมอืม
บางทีมันโลดแล่นจนลืมมองตัวเองเหมือนกัน
ฮะ
ดังนั้นบางคนต้องไปปฏิบัติธรรมอยู่กับตัวเอง7 วัน บางคนต้องไปอยู่ในป่าในเขาจึงจะบรรลุ
เข้าใจ อืม
สัจธรรม
อืม
เพราะฉะนั้นการอยู่กับตัวการดูอยู่กับจิตไม่มีสภาพแวดล้อมจากบุคคลอื่น
ฮะ
ก็จะทำให้ท่านอาจจะทำให้เขาเนี่ยเกิดอนุสตินะ
อืมอืมอาจารย์พอพูดประเด็นนี้นะถึงแม้เราจะคือเมื่อกี้วัดก็เกริ่นจากการหาข้อมูลตลอดวันว่าการจะออกไปได้เนี่ยเบื้องต้นอาจารย์วันชัยก็คงทราบเพราะอยู่ในกระบวนการหมายความว่าคือคนจะออกจากคุกเนี่ยคือจะได้มาขุดท่อเนี่ยต้องเป็นคือผ่านชั้นในการเป็นนักโทษชั้นดีอย่างที่เราว่ากันอันนี้เป็นความรู้เบื้องต้นเนอะอาจารย์เนาะทีนี้เอ๊ะอย่างคุณทักษิณเนี่ยแกจะไปคุมลอกท่อเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมาออกแดดเอ๊ะมันจะเหมาะกับคนเป็นอดีตนายกพอมาทราบว่า แกเป็นคนตัดสินใจอยากจะออกมาเองในลักษณะนี้ ผมก็เลยอาจารย์พอจะเดาได้ไหมว่าแกคิดอะไรของแกท่านคิดอะไรของท่านโอ้
คืออย่างนี้คุณว่า
อันนี้วิจารณ์ฮะฮะ
คนอย่างคุณทักษิณเนี่ยเมื่อติดคุกครั้งหนึ่ง
ฮะ
เขาก็ยังเอาไปอยู่ชั้น14ได้
อืม ถึงว่าไง
ทำไมอ่ะ มันน่าจะทุกสิ่งทุกอย่างผมว่ามันน่าจะมีข้อยกเว้นทั้งนั้นนะผมไม่รู้นะนี่บอกกันตรงพูดแบบไม่รู้
เข้าใจ
เพราะฉะนั้นเมื่อการไปลอกท่อและเป็นบุคคลที่ไม่น่าจะเป็นอันตราย
อืม
แล้วก็ไม่น่าจะมีพฤติการหลบหนี
อืมอืมอืม
เพราะนั้นมันอาจจะมีข้อยกเว้นหรือเปล่าผมไม่รู้นะ
ก็
มันจะมีชั้นดีชั้นระดับใดยังไงก็แล้วแต่
เขาเช็คระเบียบกันอยู่อืมอืม ฮะฮะครับ
รวมทั้งอาจจะเป็นบุคคลเหมือนที่อาจารย์วิษณุท่านให้การต่อศาล
ครับ
หนึ่งเป็นอดีตนายก
อืม
สองเป็นบุคคลที่มีปัญหาสุขภาพสามอายุมากแล้ว
ครับ
จะต้องดูแลระมัดระวังเป็นพิเศษเกรงว่าจะมีคนทำอันตรายหรือเปล่า
อ่าเข้าใจ
อันนั้นนั่นพูดถึงว่าการเอาไปชั้น14 เอาละมันจบไปแล้วผ่านไปแล้ว
ครับ ครับ
แต่การที่จะไปคุมลอกท่อนี่ถามว่า มันน่าจะมีคนมาประท้วงมันน่าจะมีคนมาขับไล่มันน่าจะมีคนตำหนิหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ
หรือจะมีคนมาเชียร์อาจารย์คือตอนนี้เขาไปเชียร์นั่งกินข้าวไปพร้อมกับคุณทักษิณนะคือตอนนี้คนเสื้อแดงเนี่ยเขารวมตัวกันจำนวนหนึ่งไปที่หน้าเรือนจำหน้าตารางนะอาจารย์หน้าเรือนจำเนี่ยเพื่อจะเหมือนแบบไม่ปล่อยให้คุณทักษิณถูกทอดทิ้งอะไรก็ตามเนาะสุดท้ายเนี่ยคุณอิงลูกๆกับครอบครัวก็ไปบอกคุณพ่อก็ออกมาขอบคุณคือเอาว่าเขามีแฟนคลับอย่างอาจารย์ว่าเขาก็ไม่เคย
แต่ คือเพราะนั้นการถ้า
อืม
ไม่ขัดต่อระเบียบของราชทัณฑ์แล้วก็ถ้าท่านมีความประสงค์เนี่ย
อืม
บางทีทำให้ท่าน ได้เห็นอะไรบางอย่างเหมือนกัน
อืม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 
ไม่อย่างนั้นทางในหลักธรรมเนี่ยทุกไม่มีบารมีมันก็ไม่เกิด
โอ้ยแหม
ดังนั้นเหมือนกันเหลืองเหล่านี้
ฮะ
ถ้าท่านไม่ได้เห็นไม่ได้ไปดูไม่ได้สัมผัสเนี่ยเพราะบางครั้งชีวิตที่ประสบความสำเร็จไปนานแล้วเนี่ย
อืมอืม ฮะฮะ
นะ
อืม
บางทีมันก็ลืมกับความทุกข์ได้
ใช่
ก็มาเห็นมาพิจารณาเขาต้องไปพิจารณาซากศพล่ะ
โอ้ยใช่ไหมอาจารย์
ทำไมเขาต้องไปดูกับการเผาศพล่ะ
เพ่งอสุภะ เออเพ่งอสุภะเข้าใจอาจารย์
มันก็เพ่งอสุภะเนี่ยเหมือนกัน
เผาศพก็เหม็นนะอืม
ท่านก็ไปเพ่งว่าคนมันติดคุกเนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไงจิตใจมันเป็นยังไงแล้วต้องมาออกมาลอกท่อเป็นยังไงเวลาไปทำงานการเมืองเนี่ยมันจะได้ถึงแก่นของเรื่องนั้นจริงๆมากกว่าจากการอ่านจากตำรับตำราหรือคนมาเล่าให้ฟัง
เออ ใช่ใช่ ลงพื้นที่อาจจะได้ทำคอนเทนต์แถมไปด้วยก็ว่าไปนะอาจจะเจอแฟนคลับไกลๆหรือจะมีคนมาประท้วงอยู่ไกลๆคือมันต้องไกลออกไปเราเข้าใกล้ตัวไม่ได้เพราะว่าทีมนักโทษทั้งหลายก็คงไม่สามารถจะแบบมารับเป๊ปซี่รับน้ำอะไรคงไม่ได้อาจารย์ทีนี้กลับมาอาจารย์เรามีเวลาเหลือไม่ถึง10 นาทีแล้วอยากให้อาจารย์มองการเมืองมีคนมองว่าคือแน่นอนตอนนี้เหล่าคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามคุณทักษิณก็ยังไม่คือก็ยังตรงข้ามอยู่เยอะแยะเหล่าคนที่เป็นแบบอาจารย์วันชัยว่าเฮ้ยคลายแล้วนะนักการเมืองเขายังสามารถทำงานด้วยกันได้ทำไมเรา จะมองเขาไปอีกทางหรือมองไปอีกทางหรือมองทางเดิมแต่ว่ามองอย่างเข้าใจแบบที่อาจารย์ทำได้ก็ว่าไปแต่ประเด็นคือ เพื่อไทยกำลังเลือดไหลออกเดี๋ยวจะมีเลือกตั้งที่ศรีสะเกษซ่อม ก็ในว่ามันเป็นพื้นที่เก่าของเพื่อไทยและต้องวัดกันกับภูมิใจไทยอาจารย์เลือดไหลออกจนคุณหญิงอ้อเนี่ยต้องมาห้ามเลือดด้วยการสู้ๆนะคะสุดท้ายอาจารย์ประเมินพรรคเพื่อไทยทีว่ามันอยู่ในสภาพเขาอยู่ในสภาพไหนและจะเป็นยังไงต่อครับ
คือต้องยอมรับว่า กำลังหรืออาวุธอันสำคัญของคุณทักษิณและพรรคของคุณทักษิณหรือตระกูลชินวัตรเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าจะคิดจะทำงานการเมืองต่อไปเนี่ย ก็คือพรรคและสส
อืม
ถ้าคิดว่าเลิกเล่นการเมืองหยุดแล้วตระกูลนี้โดยคุณทักษิณไม่เล่นแล้ว
ครับ
ก็แปลว่าไม่ต้องสนใจ กับพรรคการเมืองต่อไปแต่ผมเชื่อว่าชีวิตของเขา
ฮะ ครับ
ความพร้อมของเขาและจิตใจของเขาเนี่ยเชื่อว่ายังเล่นอยู่กับการเมือง
ห้า
และคนระดับนี้เนี่ยเท่าที่ผมมองเนี่ยหลายตระกูลก็เล่นการเมืองกันจนตาย
อืมอืมอืม
นะครับ ก็ เมื่อผมเชื่อว่าเมื่อเขาออกมาแล้วยังจะต้องมาทำงานการเมืองต่อไป
ครับ
เลือดจะไหลออกไหลเข้ายังไงก็ช่างเถอะผมก็ว่าเป็นสัจธรรมทางการเมืองคราวหน้าการต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยยังเป็นหนึ่งเส้าที่หนึ่งยังเป็นพรรคประชาชนนะหรือกลุ่มที่สองก็ได้กลุ่มแรกจะเป็นพรรคประชาชนกลุ่มที่สองภูมิใจไทยบวกกล้าทำ
อือฮึ
กลุ่มที่สามผมยังเชื่อว่าเป็นพรรคเพื่อไทย
ครับ
และเพื่อไทยคราวนี้เมื่อคุณทักษิณออกจากคุก ผมเชื่อว่า ตัวเขาจะต้องสร้างความคึกคักเหมือนพรรคไทยรักไทยครั้งแรก
อืมอืม
อย่างที่ผมประเมินแล้วว่าคุณทักษิณคนชอบ คนแปลว่าคนชอบเขาล้านหนึ่ง
อืม
ก็มีคนเกลียดจะ1.5 ล้าน 2 ล้านหรือ3 ล้านก็ตามเขาก็มีคะแนนล้านหนึ่ง
อ่า ครับ
คนรักเขา5 ล้านมีคนเกลียด7 ล้าน8 ล้านหรือ10 ล้านเขาก็มีคะแนน5 ล้าน
อืม
มีคนรัก10 ล้านมีคนเกลียด20 เขาก็มี10
อืม
ล้าน
อืมอืม
ซึ่งตัวนี้เป็นตัวตุนคะแนนของเขา
อืมอืม
ซึ่งคนอื่นๆไม่มีแฟนคลับเป็นตัวตุนคะแนนเหมือนเขา
อืมอืม
พรรคประชาชนเขาได้แฟนคลับในฐานะเป็นพรรคอื่นๆไม่มีเพราะฉะนั้นเชื่อเหลือเกินว่าการนี้เขาด้วยความพร้อมสรรพกำลังประสบการณ์ตลอดจนบุคลากรทั้งเก่าทั้งใหม่
ครับ ครับ
และคนปัจจุบันที่มีอยู่
อือฮึ
เชื่อว่า มันจะเหมือนไทยรักไทยครั้งแรกทุกกลุ่มทุกหมู่ทุกเหล่าต้องอ้อนองคาพยพทุกภาคส่วนระดมกันอย่างเต็มที่เต็มกำลังมันเหมือนการเริ่มต้นใหม่
เขาจะกลับมาอืมอืม
ชีวิตของลูกต้องกระเด็นจากนายก
อ่ะ
ชีวิตตัวเองต้องไปติดคุก
เข้าใจ
มันสุดแล้วว่า
สุดแล้วโอ้มันไม่เตี้ยกว่านี้ล่ะ <laughs> ดังนั้นมันต้องฟื้นอืมถ้าไม่สู้อืม
เพราะฉะนั้นถ้าไม่สู้ ที่เดิมกับตาย
โอ้โหอาจารย์สู้ๆนะคะ อันนี้คงจะพูดถึงอดีตสามีคือตอนนี้ท่านหย่ากันทางกฎหมายแต่ว่าถ้าจะเป็นครอบครัวอย่างที่เราเห็นน่ะคุณหญิงอ้อก็เป็นลมพยุงอะลมใต้ปีกดังนั้นสู้ๆนะคะมาแน่ <laughs> คือหมายถึงคุณทักษิณออกมาเมื่อไหร่คงกลับมาฟื้นฟูพรรคไปต่อแน่อาจารย์ผมต้องถามอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวจะหมดเวลาไม่ถามไม่ได้เพราะ อาจารย์วันชัยคุณผู้ฟังอย่าลืมว่าท่านเนี่ยเป็น playmaker นะเป็น man of the match คือคนที่พูดเรื่องบทเฉพาะกาลรัฐธรรมนูญรอบที่แล้วแล้วให้ประชาชนร่วมโหวตและประชาชนโหวตด้วยแล้วก็ผ่านให้สว ร่วมโหวตนายก แล้วในวันที่โหวตนายกพิธาอาจารย์พูดเมื่อกี้ว่าผมก็คิดว่าใครที่ได้คะแนนเสียงมากและรวมเสียงได้ก็ควรจะได้เป็นนายก อาจารย์ก็ไม่ขวางทั้งๆที่เป็นการโหวตครั้งสุดท้ายของสวด้วย เราเห็นอยู่แล้วนั่นคือบทบาทของอาจารย์วันชัย ซึ่งเป็น Man of the Match ไม่ใช่เล่น อาจารย์ไม่ต้องย้อนของเก่า เอาของใหม่กำลังจะแก้รัฐธรรมนูญอาจารย์มองประเด็นแก้รัฐธรรมนูญปัจจุบันยังไงมั่งครับ
จะต้องเป็นการตกลงกันของทุกพรรคการเมืองให้ได้นะอย่าไปคิดเอารัดเอาเปรียบกันสามพรรคการเมืองใหญ่ๆเนี่ย
ฮะ อืม ฮะ
มันถึงจุดพีคของสุดท้ายแล้ว
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าสามพรรคการเมืองไม่ได้คิดว่าสสรจะเป็นของสีนั้นสสรใครจะได้มากใครจะได้น้อย
อืม
เอาประโยชน์ของประเทศเป็นที่ตั้งใน4 เดือนนี้
ครับ
พรรคภูมิใจไทยก็อย่าไปคิดว่าเรามีสวอยู่ในมือเรามีสสจำนวนหนึ่งเรายังไงโหวตแบบนี้เราจะได้เปรียบพรรคประชาชนก็เหมือนกันพรรคป่าเพื่อไทยก็เหมือนกัน
อือฮึ
ในความเห็นของผม ผมเชื่อว่า ตรงนี้น่าจะตกลงกันได้เพราะมันเป็นความต้องการจริงๆและคราวที่แล้วคนที่ฝางรัฐธรรมนูญอย่างเป็นล่ำเป็นสันก็คือ
ฮะ
ตัวพรรคภูมิใจไทยและสวสายภูมิใจไทย
อือฮึอือฮึ
คราวนี้อยู่ในภาวะที่คุณจะต้องเอาพรรคประชาชน
อืม
ดังนั้นเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าจะต้องลดลาวาศอกลง
ฮึ
แล้วก็เดินไปด้วยกันเพราะคุณอนุทินบอกแล้วว่าจะทำประชามติจริง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ดังนั้นการจะไปสู่การทำประชามติได้การแก้รัฐธรรมนูญ256ผมมีความเชื่อว่าถ้าทุกพรรคการเมืองไม่เล่นแง่เล่นงอนตบัดสัตว์กัน
อืม
จะสามารถแก้ได้และนำไปสู่การทำประชามติได้พร้อมกับการเลือกตั้งจริงแต่ถ้าใครตบัดสัตว์แล้วก็คอยดูกันต่อไปว่าไอ้นี่สักแต่ว่าอยากได้เป็นนายกแต่ถึงเวลาเอาจริงเอาจังแล้วไม่เอา
ครับ อ่ะ เข้าใจอาจารย์รัฐธรรมนูญปี60เนี่ยอาจารย์วันชัยเนี่ยเป็นคนร่วมร่างอย่างที่บอกอะร่างบทเฉพาะกาลด้วยทีนี้ประเด็นคือใช้มาแล้วเนี่ยปีนี้ปี68อะไรอยู่ในหัวข้อแรกที่อาจารย์คิดว่าต้องควรแก้จริงๆอะไรเป็นข้อแรกอาจารย์ใช้มากับมือ
หนึ่ง
อืม
ที่มาสวควรเลิกโดยเด็ดขาด
โอ้
บอกว่าไอ้ระบบการเลือกแบบนี้ใช้ไม่ได้
ฮะ
นะฮะ
ฮะ
แล้วก็ควรจะปรับปรุงแก้ไข
ครับครับ
สอง องค์กรอิสระต่างๆเนี่ยควรจะจัดกระบวนการใหม่ที่มาใหม่
ฮะ
และก็คุณสมบัติต่างๆเนี่ย
ครับ
ควรจัดการซะ
อืมอืม
และไอ้ที่เป็นปัญหาอย่างแรงๆไอ้ที่ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์รวมทั้งไม่มีมาตรฐานจริยธรรมอะไรต่ออะไรเหล่านี้
อืมฮึ
ซึ่งเป็นปัญหา
ฮึฮึฮึ
นะเอาให้มันชัดว่ามันแค่ไหนเพียงไร
อ่ะอืม
นะ พอมันเป็นอย่างนี้มันจะทบไปทั้งฝ่ายบริหารทั้ง องค์กรอิสระแล้วก็การทำหน้าที่ของนักการเมืองพรรคการเมืองนะอันนี้ก็ควรแก้
ครับ
และประการต่อมาไอ้ระบบของสสเนี่ยเรื่องคุณสมบัติต่างๆทั้งหมดที่มันมีปัญหาเนี่ย
ฮะ
คนเรามันชั่วแล้วเนี่ย มันถึงขนาดว่าจะต้องชั่วถาวรกันหรือเปล่า
อืมอืม
มันควรจะมีเส้นขีดเส้นแบ่งของมนุษย์แค่ไหน
อืม
แล้วควรจะปรับควรจะแก้อะไรอย่างไรกันบ้างนะครับ
อืม อืม
เอาแค่สัก 2-3 อย่างแต่ความจริงผมว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ใช้มาแล้วควรจะต้องปรับต้องแก้แต่ผมให้เห็นสิ่งใหญ่ๆตามที่ผมพูดเนี่ย
เข้าใจ เข้าใจเลยอาจารย์นั่นหัวใจเลยอาจารย์พูดลงไปสี่ห้องหัวใจพอดีขอบพระคุณอาจารย์วันชัยมากนะครับเดี๋ยวเราค่อยพบกันในโอกาสต่อไปครับอาจารย์ด้วยความคิดถึงครับสวัสดีครับผมอาจารย์ครับ
ครับ ครับยินดีครับ